คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการดาราศาสตร์อย่างมากนะคะก็คือพบระดับชั้นของโมเลกุลที่อาจจะพิสูจน์ให้เห็นว่าพบอยู่บริเวณชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์อาจจะนำไปสู่ไปสู่จุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตได้นะคะและเรื่องนี้กำลังเป็นคำถามว่าหรือดาวศุกร์อาจจะเคยมีสิ่งสิ่งมีชีวิตหรือปัจจุบันก็กำลังมีสิ่งมีชีวิตด้วยติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพนาค่ะ
บริเวณชั้นเมฆเหนือพื้นผิวดาวศุกร์ราวประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เป็นจุดที่พบว่าอาจเอื้อต่อการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ หลังพบโมเลกุลของธาตุฟอสฟีน จากการตรวจจับสเปกตรัมที่ตรงกับโมเลกุลของฟอสฟีน จากกล้องโทรทรรศน์เจมส์ เคลิร์ก แม็กซ์เวลล์ที่เกาะฮาวาย
Incomparably hot and inhospitable environment.
การค้นพบในครั้งนี้มีความน่าสนใจ ว่า ชั้นเมฆในบรรยากาศของดาวศุกร์อาจ
Lurking in its massive atmosphere are the clues to how a planet went from an oceanic state.
จะมีองค์ประกอบทางเคมี เพียงพอที่จะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยา เอื้อต่อการกำเนิดของสิ่งมีชีวิต ฟอสฟีนที่พบเป็นโมเลกุลที่มีสารประกอบระหว่างธาตุฟอสฟอรัสหนึ่งอะตอม และไฮโดรเจนสามอะตอม เรามีข้อมูลเพียงว่าฟอสฟีนนั้นเกิดขึ้นมาจากสองสาเหตุ คือจากกระบวนการอุตสาหกรรม และจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีออกซิเจน เช่นจุลินทรีย์ในหนองน้ำ หรือว่าจุลินทรีย์ในลำไส้สัตว์ ข้อมูลเหล่านี้ค้นพบโดยทีมนักดาราศาสตร์ที่นำโดยเจนเกรียเวส จากมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟแห่งสหราชอาณาจักร โดยระบุว่าบริเวณชั้นเมฆของดาวศุกร์เป็นจุดที่มีความอ่อน โยน
This was made with the same basic ingredients,
มีอุณหภูมิ สามสิบถึงสี่สิบองศา เซลเซียส
the same gases and the same rocks.
เย็นกว่าพื้นผิว ดาวที่มีอุณหภูมิสูง หลายร้อยองศา
However, winds that circulate around Venus,
เซลเซียส แต่ขณะ เดียวกันก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า
and these winds appear to be getting faster.
หากมีสิ่งมี ชีวิตอยู่ที่บริเวณนั้นจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร
When we arrived at Venus,
เพราะชั้นเมฆเหล่านั้นก็มีกรดกำมะถันอยู่มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอันตรายต่อเซลล์ของสิ่งมีชีวิต การค้นพบในครั้งนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าที่ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์มีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ แต่เป็นการได้ข้อมูลใหม่ว่าฟอสฟีนนั้นยังเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรได้อีกบ้าง และเปลี่ยนทฤษฎีใหม่ว่าแม้ดาวศุกร์จะร้อน แต่ชั้นบรรยากาศของดาวก็มีสัญญาณบ่งชี้ว่า ดาวดวงนี้เคยมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ดาวศุกร์ขึ้นชื่อว่าเป็นแฝดคนละฝากับโลก ขนาดของดาวศุกร์เล็กกว่าโลกเล็กน้อย เต็มไปด้วยพื้นผิวที่เป็นหลุมเป็น บ่อ
Where Mariner ten will close to within three thousand miles next February fifth,
ตัวดาวเต็มไปด้วย ก๊าซเรือนกระจก เนื่องจากชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ถูก
science experiments will concentrate on the atmosphere
ทำลาย จึงทำให้ดาว กักเก็บความร้อน
and the dense cloud cover which hides the surface.
เอาไว้ในพื้น ผิวมากกว่า สี่ ร้อยองศาเซลเซียส
T V coverage of Venus will continue for seventeen days beyond the planet.
เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อน ที่สุดในระบบสุริยะ พื้นผิวส่วนใหญ่เป็นหลุม หินแข็งและเป็นดิน ก่อนหน้านี้ทางนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าเมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อน ดาวศุกร์น่าจะมีมหาสมุทร แต่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่นการระเบิดของภูเขาไฟพลังงานมหาศาล หรือเกิดจากปัจจัยอื่นๆ ทำให้ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ถูกทำลาย อากาศบนดาวศุกร์จึงร้อนมากเหมือนกับเตาอบพิซซ่า ทำให้ไม่มีโอกาสพบน้ำบนดวงดาว แต่ว่าหลังจากนี้ทางทีมนักวิทยาศาสตร์ มีแผนอาจจะส่งยานไปสำรวจที่ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ ไขคำตอบที่มาของธาตุฟอสฟีน และวัตถุที่ดูดกลืน ยู วี บริเวณชั้นเมฆดาว ว่าเป็นสิ่งใด การค้นพบในครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราหันมาสนใจดาวศุกร์ หลังจากที่ดาวดวงนี้ไม่เคยอยู่ในรายชื่ออันดับต้นๆ ว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีหลักฐานบ่งชี้ถึงสิ่งมีชีวิต มณีนาถอ่อนพนา ThaiPBS รายงาน